ครับ
มาวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างแบบชุดมาเต็มมาก
จริงครับวันนี้คือเราแบบแต่งตัวเป็นการ์ตูน
อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะนี่
ฮะ นี่เป็นผู้กองครับ
เอาสรุปคุณฟองตองเป็นตัวการ์ตูนเหรอ
ไม่ใช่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 
ความก๊อกก็คือตัวจริงไม่ใช่เหรอตัวตัวอะไร
เล็ก ก็พี่เป็นนี่ไง
แล้วทำไมไม่แต่งตัวแบบนี้
ก็เขาไม่ถ้าหาชุดให้พี่แบบยังไม่ใส่นะ เป็นมาสคอตเป็นมาสคอต
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเราจะเปลี่ยนจาก มือกอล์ฟเป็นนักมวยแล้วเหรอ
ได้หมดเลยนั่นเล่นได้ทุกอย่าง
เออ
แต่น้องใส่เอียมนี้น่ารักไหมอ่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บมาก
ไม่โดนจัง
น้องน้องใส่เอียมอย่างนี้น่ารักไหมคะ
น่ารักตอนแรกเพิ่งเห็นเพิ่งเพิ่งลงไปกินข้าวมาไงแล้วก็ขึ้นมาเห็นเขาแต่งแต่งตัวแล้วอะไรเงี้ยเออก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าปกติไม่ค่อยเห็นเขาแต่งตัวแบบนี้ขึ้นมาแบบดูไม่ดีนะเพราะเราเห็นชุดเราแล้วแบบเป็นแจ็คเก็ตยีนเป็นอะไรอย่างงี้ขึ้นมาแล้วแบบทำไมสีเป็นแบบ ก็เลยยังงงอยู่ว่าเรามางานเดียวกันใช่ไหม
อ่ะเราไม่ได้บอกพี่เขาก่อนเหรอว่าเราจะแต่งตัวน่ารักเลยเนี่ย
ไม่พี่พี่สไตลิสต์เป็นคนเลือกให้
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วตอนแรกตอนแรกยังไม่มีผ้าพันคอนะเพิ่งมาแอบเติมเอง
อ๋อ
ใช่เพื่อความแบบว่า
พี่เตรียมมาจากบ้าน
อ๋อมีพี่พี่เขาแบบเอามาให้ครับ อันนี้เป็นผ้าพันคอของ
อ่า
Toy Story เลย
ว้าว
อ่ะไม่มีอะสิอ้าว
แล้วทำไมไม่บอก
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมเขาไงเออ
ไม่รู้นะ
ทำไมเราต้องน่ารักคนเดียวด้วยอ่ะ
ไม่รู้นะ เอ้า เรื่องก็น่ารักแล้วแค่นี้ก็น่ารักแล้ว
ครับ
พี่พี่เติ้ลน่ารักเหรอคะแต่ที่ไปคอมเมนต์เห็นบอกว่าหล่อหล่ออะไรอย่างนี้ยังไงคะ
ผมคอมเมนต์เหรอครับไม่มีนะ
เออเออ
เฟิร์สแป๊บนึงนะหลักฐานมันเยอะมากโทรไม่มีไม่ได้
ไม่มีนะครับ
แล้วเราตกลงเราได้คำตอบหรือยังคำถามที่เราถามไป
ตอบเพื่อนตอบไปแล้วนะ
เป็นแล้ว
อ่าก็ตอบว่า
ตอบว่า ก็ลองหาคนถามดู
อ่า เราได้คำตอบไหม
ไม่มี
อ่าแฟนๆอยากได้คำตอบ
ไม่มี
เดี๋ยว
อะอยากได้
คำตอบ
นะแป๊บนึงเขาว่าไม่มีคืออะไร
ไม่มีคำตอบ
อ่าไม่ได้คำตอบ
เออ
อ้าวไม่ไม่มีหมายถึงไม่โสดหรือ
ไม่มีคำตอบ
อ่ะ
โสดไม่โสดไม่รู้
โดยปกติเวลาที่มีคนถามว่าโสดไม่โสดเราต้องตอบว่าอะไร
ผมโสดอยู่แล้ว
ผมว่าโสดอยู่แล้วครับ
อ่า
เออเป็นคนโสดสองคน
สองคนเลยเหรอ
ฮะ
เป็นคนโสดสองคน
โสดทั้งสองคนเลย
ใช่เราโสดสองคนเพราะว่าเราโสดพี่ๆจะได้มาจีบเราได้ไงถ้าสมมติเราไม่โสดก็พี่ๆก็จะไม่จีบเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แป๊บนึงนะพี่ก็
ก็จริง
มีพี่ก็ชอบให้มีคนมาจีบเหรอ
ก็ได้ครับจริงงั้นชอบไม่ชอบเขามาเล่นมุกกับเดินแล้วเดินแบบชอบไงเก็บไว้เอาไว้เอามาเล่นเองบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
แต่ถ้าเขาจีบน้องล่ะ
อะไรนะเขาจีบน้อง
ถ้าเขาจีบน้อง
ส่วนใหญ่เขาไม่ไม่ไม่ค่อยมีแบบ
จีมีมี
<laughs> นี่เหรอ
มีคนมาจีบมีคนมาจีบเรา
มี มีว่ามาจีบผม
เราลองบอกไปซิเราลองอวดสรรพคุณซิคน ว่ามีคนมาจีบเราเยอะแค่ไหน
โอ้โหก็เยอะมันนำไม่ได้อะเพราะมันสวยอ่ะ
เออ เออ
อ้าว ไม่แล้วตกลงได้ไหมเขาคนมาจีบเขาเยอะนะพี่บอกได้ไหม
จีบได้จะติดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ชอบคนแบบไหนชอบคนแบบไหน
แล้วคนน่ารักครับผม
เอาไม่ชอบคนหล่อ
เออแล้วพอไหม
อะไรเอาใหม่สิเอาใหม่ก่อนทำไมไม่เห็น
ไม่เอา
เอาใหม่เอาใหม่ชอบคนเอาใหม่
คนเยอะโอ้
แล้วเมื่อกี้ยังทำเลย
เฟิร์สเฟิร์สเอาใหม่เราต้องพูดใหม่ว่าชอบอะไรนะ
ทำ เอาคนน่ารัก
อ่ะชอบอะไรอีกชอบอะไรอีก
เฟิร์สพอแล้ว
ดีครับผม
แล้วแล้วเมื่อกี้ถือว่าน่ารักไหมเมื่อกี้ถือว่าน่ารักไหม
ครับผมครับ
น่ารัก
น่ารักเลยเหรอ
ผม
น่ารักเลยแล้วชอบไหมชอบไหมก่อน
พูดได้เหรอครับผม
อ่ะ
อ่ะแล้วพี่เติ้ลล่ะคะ
ครับ
ชอบคนแบบไหนคะ
เพื่อนเหรอเพื่อน ชอบทุกคนฮะ
ก็แล้วแต่
เป็นคำถามคือโดนตีวะ
อ่ะไม่เรา
ผมก็ชอบทุกคนเหมือนกัน
อ๋อ
อาจจะบอกว่าคนน่ารัก
ทุกคนน่ารักก็มีเยอะแยะ
อ๋อ
เออ แล้ว
เออ
เราจะมาตีกันโชว์ไม่ได้
อ่ะ
ไอ้ไอ้จริงๆอยากรู้อยากรู้ว่าชอบคนแบบไหน
เราชอบคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบไม่มีอะไร
อ๋อ แล้วตอนนี้สบายใจไหม
สบายใจครับสบายใจ
โอเค
สบายใจมาก
อ่ะเอาวันนี้มีข่าวดีใช่ไหม
ใช่
ครับผม
คะสองทุ่มสองทุ่มยังไง
ฮะ ว้าวสอง
โอ้ย
สิ
สองทุ่มครับผมเพลง
โอเค
จากฝันของผมเองเพลง โอ เอ เอส ที ของเขมจิรา
อ่า
ที่ได้ฟังไปตอนเมื่อ อี พี สิบที่ผ่านมาครับผม
ลองท่อนแรกให้ฟังหน่อยได้ไหม
ตอนนี้
เราเล่นเรา
ตอนนั้นแรกด้วยเหรอ
เล่นเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ยังไม่ได้ตอนนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวหลังสองทุ่มวันนี้หลังจากนี้คือผมร้องให้ได้
เราเล่นเราเล่น
ท่อน
แต่เฟิร์สรอดห้องดำมาได้ไงก่อน
ผม
เอาไปสรุปไม่รอดเหรอ
ผมไม่เคย spoil นะครับ ผมไม่ไม่สมควรที่จะต้องโดนอะไรอยู่
โอ้โห
คือคือที่ผ่านมาคือเฟิร์สไม่เคย spoil เลย
ไม่เคย
ชื่อเพลงว่ามีฝันนี่ก็คือไม่ได้เคย
ตอนนั้นตอนนั้นคือ spoil ปะตอนพี่ก็ไม่รู้ไม่ที่พี่พูดไปพี่พูดว่าอะไรพี่ยังจำไม่ได้แต่ว่าเปิดพูด
ที่จะบอกว่าความจริงหรือความฝัน
อ่า
อ๋อเหรอ อ๋อมีคำว่าฝาก
แล้วหนูตอบไปว่าอะไร
ไม่ใช่ไง
ไม่เราเฟิร์สตอบพี่ว่าอะไรตอนนั้นจำได้ปะ
แล้วก็ผมตอบว่าน่าจะมีเกี่ยวกับความฝันอะไรอย่างงี้แอบ
อ่า
แต่เราไม่ได้
แอบนิดนึงนิดนึงแต่ว่า
แต่เราไม่ได้ spoil
ก็คิดว่าทุกคนไม่น่ารู้ไง ได้เห็นไหมผมผมเอาจริงนะผมไป search นะไม่มีใครเดาถูกเลยนะว่าชื่อเพลงว่าจากฝันนี่แบบว่าไม่ใช่ฝันคนในฝันหรือแบบคนนั้นคือเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะไม่มีคนเดาว่าจากฝันเลย
อ่า
คือเพราะว่าหลายคนบอกว่าคือถ้าอยากรู้อะไรให้ถามเฟิร์สเพราะเฟิร์สโลก
เป็นไงผมแบบว่าบิดไปให้ทุกคนแบบเออไม่ใช่หรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ใช่หรอกไม่ไม่มีคำว่าฝันหรอกอะไรอย่างเงี้ย
โลก
เก่งอ่ะคนเก่งนะ
ใช่
เก่งเก่งเก่ง
ไม่มีใครทายถูกเลยอ่ะ
เก่ง
หลบ spoil เก่งมาก
เก่งฮะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเอ็ม
อ่ะครับ
วี จะปล่อยออกมาแล้วด้วย
โอ้ย เอ็ม วี จะปล่อยออกมาแล้วครับผมผมก็เป็นเล่นเป็นพระเอกครับผมพระเอกมีทั้งหมดเจ็ดคนครับผมก็ขอฝากพระเอกทั้งเจ็ดคนใน
สโนไวท์เหรอ
อันนี้พ่อเอกเป็นคนการนักเตะ อันนี้เป็นคนการ
คือชื่อเพลง
ที่ Toy Story อ่ะมีเยอะมี
อ๋อ
เออ
อ๋อทาย
เยอะ
story
เล่นเป็นทุกตัวเลย <laughs> ก็ขอฝากด้วยครับผม เอ็ม วี คืนนี้สองทุ่มครึ่งครับผมก็จะมีใครใน
ว้าว
เอ็ม วี บ้างก็ต้องรอติดตาม
เอ็มวีดีไหมคะพี่เติ้ล
ไม่รู้เดี๋ยวจะได้ยังไม่เห็นเลยจริงๆเอาจริงนอกจาก เอ็ม วี ไม่เคยเห็นยังไม่เคยฟังด้วยว่าท่อนแรกร้องยังไง
อ่า ในกองในกองเขาไม่เปิดให้ฟังเลยเหรอ
ในกองเลยฮะ
ในกองถ่าย เอ็ม วี เอ้ยในกองถ่ายเข็มศิลา
อ๋อไม่ตอนถ่ายเขมเพลงนี้ยังไม่ได้อ่าน
ยังยังไม่ออน
แล้วในกองถ่าย เอ็ม วี เป็นไงบ้างคะ
ก็ไม่ได้ไป ไม่เคยไปเลย
อย่านะ อย่าให้เห็นนะ
ไม่มี
ในความรู้สึกพี่เติ้ลระหว่างเฟิร์สกับพี่เก่งอ่ะใครเป็นคนที่หลุดโป๊บ่อยสุด
ผมไม่เคยนะพี่เติ้ล
ฮะ
พี่เติ้ลแหละ
พี่เหรอ
ใช่ ครับ
เก่งกับเฟิร์สเหรอฮะนั่นว่า สองคนนี้ค่อนข้างเนียน
ได้ไหม
ค่อนข้างเนียน
อันนี้ไม่มีใครปล่อยไม่มีใครปล่อย
ค่อนข้าง ไม่มีไม่มีใครปล่อย
เอออย่างเพลงคู่เพลงคู่ของเราก็ไม่มีใครแบบว่าเปิดมาก่อนเลย
ไม่มีเลย
ไม่มี
อ่าฮะแต่เพลงคู่ของเราก็
ฮะ
ใกล้แล้วเหมือนกันครับผมเพลงคู่ก็ตอนนี้ก็อัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ว้าวตอนไหน
นั่นแหละสิอัดตอนไหนอ่ะพี่เติ้ลงงอ่ะ
วะ
เพราะเรามีเวลาเหลือไม่เยอะที่จะปล่อยเพลงคู่แล้วก็เหลืออีกวีเดียว
นั่นน่ะสิน่าจะมาหลังเหรอ
ได้ครับผม อาจจะ ไม่รู้ผมไม่รู้เลย
หรือว่าเพราะว่าเพลงคู่จะปล่อยตอนภาคพิเศษ
อุ้ย
เฮ้ย
ใจแต่จะมีภาพพิเศษหรือเปล่านี่ไม่รู้เลย
มีด้วยนะ
เจ้าของอยากทำ
เอาเหรอครับพี่อ๊อฟบอกอยากทำเห
ผมว่า
แล้วเขาพูดแล้ว
รอ นะฮะ
ไม่แต่ผมผมเห็นอยู่เห็นอยู่เห็น
เห็นสัมภาษณ์พี่อ๊อฟเหรอ
เห็นเห็นอะไรคะ
มันบอกว่าแบบเอออาจจะแบบไม่ได้เร็วๆนี้อะไรเงี้ยที่แบบบอกว่าแบบอยากให้ทุกคนรอ
อ้าวแล้วเรามีคิวเหรอคะถ้าจะต้องถ่ายตอนพิเศษ
สามารถเคลียร์คิวเพื่อถ่ายเขมจิราได้แน่นอน
นั่นแหละสิฮะอาจใช่แต่ส่วนมากแบบเวลาเราถ่ายเขตกันมันจะเป็นคิว night อยู่แล้ว
ว้าวงั้นทำงานกลางวันถ่ายซีรีส์กลางคืน
เราทำงานกันวันที่กลางคืนเสร็จปุ๊บก็เอาหน้าถ่ายซีรีส์ไปงานกลางวัน
ว้าวสุดยอดเลย
ว้า วขยันมาก
ใช่แล้วผมเป็นแบบนั้นมาแล้วใช่
ฮะ
อ่ะ
ครับผม
อี พี ล่าสุดอ๋อมีคนชมเฟิร์สเยอะมากว่าเล่นดราม่าดี
ฮะ
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างคะซีนนั้น
ขอบคุณมากเลยครับผมจริงๆซีนนั้นแบบ มันเป็นซีนที่แบบจริงๆอ่ะแบบเหมือนก่อนก่อนหน้าซีนนั้นอ่ะแบบเราไม่ได้มีเวลาเตรียมตัวอะไรมากมายด้วยด้วยความที่แบบเรามัวแต่ว่าครั้งนั้นเราถอดคอนแทคด้วยครับผมแล้วเราแบบมองไม่เห็นเลยเรามัวแต่แบบอยู่อย่างเงี้ยแบบต้องมัวโฟกัสแบบว่ามองทางให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบเหมือนวันนั้นอยู่ดีแบบพอเข้าไป
อืม อืม
take แรกปุ๊บอะแล้วมันเล่นได้เลยด้วยความที่มัน
อืม
มันผูกพันกับตัวละครอยู่แล้วด้วยครับผมด้วยความที่มันแบบ เราถ่ายเป็นคิวหลังๆด้วยแล้วแล้วมันแบบ เหมือนเรา เราเราแบบรู้สึกรู้สึกเป็นตัวละครตัวละครนั้นจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบพี่เติ้ลก็เป็นทาวิจริงๆแล้วแบบพอมันเกิดเกิดอย่างนี้ขึ้นอะแบบพอคิดว่าแบบเออเขาจะไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยแบบ แบบ พอนึกไปถึงแบบชาติก่อนด้วยแบบที่เราเคยพูดไปว่าแบบเออมันจะมีจริงหรอเพราะว่าแบบเออโลกเราได้อยู่ด้วยกันแล้วพอแบบมาได้ยินประโยคนี้แบบ ตอนอ่านบทอะแบบมันก็เลยแบบคือมันอินไปเลยครับแล้วพอเล่นปุ๊บมันก็เล่นได้เลยตั้งแต่เพลงแรก
ด้วยความที่เราแบบเป็นพี่เติ้ลด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ตรงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอาจจะด้วยครับผม
แล้วแล้วแล้วของพี่ต้นเป็นไงบ้างคะกับซีนนี้
ครับ โอ้ยซีนนี้ก็เป็นซีนที่ตอนแรกก็แอบรู้สึกแอบยากเพราะว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนเราต้องแบบทำอารมณ์อย่างเงี้ยแต่พอเข้าไปเล่นแล้วจริงๆคือ take take แรกก็คือแบบร้องไห้เลยตั้งแต่ take แรกตั้งแต่บนสะพานยันจมน้ำยันยันแบบมาปั๊มหัวใจบนบกคือมันแบบ มันมันอินทั้งหมดเลยตั้งแต่แรกคือมันไม่ได้ใช้ระยะเวลาแบบชั่วโมงเดียวในการถ่ายด้วยซ้ำซีนนั้นแต่มันแบบทั้งคืนครับจริงๆถ่ายตั้งแต่แบบซีนนี้ถ่ายตั้งแต่แบบพอฟ้าพระอาทิตย์ตกดินเริ่มถ่ายซีนนี้เลยยันหกโมงเจ็ดโมงเช้า
อืม ยันพระอาทิตย์ขึ้น
พระอาทิตย์ขึ้น
ใช่ครับผม
ก็ร้องไห้วนอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆวนอย่างนั้นเลยก็รู้สึกว่าเออมันเป็นซีนที่เราแบบตั้งใจมากแล้วเราก็อินมากจริงๆครับก็ร้องไห้แทบทุก take จริงๆเพราะเหมือนแบบเราก็รู้สึกกับตัวละครอะไรแบบนั้นเพราะมันผูกพัน
ใช่
แต่เสียงชื่นชมเยอะมากเหมือนเราแบบเฮ้ยอยากเห็นเราเล่นดราม่าแล้วอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ย อืมอืม
จริงๆเราก็ไม่คิดว่าแบบเราจะเล่นออกมาได้แบบ
อืม
เป็นยังไง
อืม
แต่ว่าแบบถ้าทุกคนชื่นชอบก็ขอบขอบคุณขอบคุณมาก
เพราะฉะนั้น อี พี สุดท้ายจะเป็นยังไงบ้างคะ
ที่สุดท้ายเหรอฮะ นี่ผม ยังพูดไม่ได้เพราะผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงฮะแต่ถ้าให้ผมเดานะนี่ผมเดานะ
อืม ครับ
ผมว่า
เราว่าแล้ว
แล้ว ความลับโทรศัพท์ยัง
ผมว่าชายกับเจด รอด
รอบเหรอ โอเค
อ่ะก็ตอน อี พี สิบเอ็ดรอดแล้วอ่ะ
โอเคครับ
มีอะไรไหม
ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ตอนจบยังไงคะ
นั่นแหละสิ
อี พี สุดท้ายคนดูจะได้เห็นอะไรบ้าง
เห็น
อ๋อโอเค
สิ่งที่ทุกคนอยากเห็นครับ
เออ
หรอรู้หรอว่าพี่ๆเขาอยากเห็นอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่ามันจะต้องมีในสิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแล้วทุกคนน่าจะได้เห็น
เอางี้ผม
แต่ว่าอาจจะอาจจะพลิกด้วยนะ
อ่าพี่พี่พี่
หลอก
แต่ผมขอเตือนไว้อีกอย่างหนึ่ง
อ่าว่า
เตรียมทิชชู่อันนี้อาจจะต้องเตรียมเยอะกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่าเราต้องส่งตัวละครกับนิยายเราด้วย
ว้าว
แต่ว่า อี พี สุดท้ายอาจจะรอดเพื่อไปต่อ อี พี พิเศษ
โอ้ถ้ามีตอนพิเศษนี่ดีคือดีเลย
ไม่อี พี สุดท้ายอาจจะไม่รอดแล้ว อี พี พิเศษอ่ะเราแบบชุบชีวิต
นี่อะไรเนี่ย
เป็น
เรื่องอะไรเนี่ย
Doctor Strange อ่ะ เป็นเป็นย้อนเวลา
มีเข็มกีฬา
มันเปลี่ยนชื่อเรื่องเขาไม่ได้
ครับผม เพราะครูอาจจะแบบฝึกวิชามาเพิ่มขึ้นแล้วแบบเอออาจจะแบบย้อนเวลาไปชุบชีวิตเขต
เออก็เป็นไปได้
ตั้งแต่ชาติที่แล้วชาติก่อนชาติก่อนนู้น
เป็นไปได้
ให้แบบว่าลำพึงอ่ะไม่มีความแค้นขนาดนี้ให้แบบลูกลำพึงรอด
ครับ ว้าว
เอออาจจะเป็นแบบย้อน
ครับ ก็ดีนะ
นะ
บางทีเราก็ spoil น้องแบบผิดๆเหมือนกัน
นะนะ อาจจะเป็นอาจจะเป็น
ไปก่อน
เป็นอะไร
เป็นอะไรเอาไปก่อน
เราก็ spoil น้องแบบผิดๆเหมือนกันอะ
ครับผม
ที่ที่ทุกวันนี้ที่เฟิร์สเป็นแบบนี้เพราะใครบอกไหม
โอ้พี่เติ้ลครับ
เออ
เอาพี่ครับได้ฮะก็เลย
เอออ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่าถ่ายรูป
ครับผม
ลูกพี่เถอะลูก
อ่ะ insert แต่ถ้าเป็นไทย
เด็กๆต้องการนะลูก
ให้ยาวเลยเนาะ
หนึ่งสองสามโอเค
แล้วก็มีนะคะ
ขอต้องมีนะคะ ตอนนี้นะคะตอนนี้นะตอนนี้หนึ่งสองสาม
ขวาเลยค่ะขวาเลยขวาเลยนะหนึ่งสองสาม
หนูไล่มาก็ได้ลูกไล่มาเออ
ไล่มาตรงกลางแล้ว อ่ะตรงนั้นก็สีแดงอ่ะสีแดงรอรอเรียบร้อย